สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ วันนี้แม่เวียงสิมาแกงส้มปลาน้อยหรือว่า ส้มปลาน้อยมาทรงเครื่องนั่นล่ะ เฮ็ดไว้2 คืนหนึ่งแต่ว่ามันส้มแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนเมื่อวานกับมื้อก่อน มันหอมเตะดังห่วยๆก็เลยสิแปลงไว้ เอา ธรรมดาสิ3 คืนเด้ แต่นี่2 คืนมันส้มแล้วก็เลยสิ ปรุงเครื่องซะ กุ้งขีดหนึ่ง <laughs> กุ้งขีดหนึ่งแล้วเอามาเฮ็ด มันส้มแล้วค่ะพี่น้อง ปรุงทรงเครื่องไว้มื้ออื่นก็กินได้ มันบ่มีน้ำก็ใส่น้ำซุป น้ำมันร้อนอยู่ให้น้ำมันเย็นก่อน น้ำมันร้อน มันสิเฮ็ดให้มันเป็นกำกา สิสุกก็บ่สุกสิดิบก็บ่ดิบ มันจะเป็นกำกา ให้มันมีน้ำจัก หน่อยเนี่ย จับน้ำมัน ใส่ชูรส เพราะว่าตอนเราเฮ็ดเราบ่ได้ใส่ชูรสเด้ตอนหมักนะตอนหมักไว้บ่ได้ใส่ชูรส ใส่ข้าวคั่ว คั่วหลายแหน่จะหอม กะเอาเด้อค่ะอันเครื่องหมู่นี้บ่ได้ตวง กะเอาโลด บ่ตายโตดอกมักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลาย อันนี้ ตะไคร้ ไคร้นี่มักใส่หลายก่อนเพราะว่ามักกิน <laughs> กุ้งขีดเดียว ใส่ตะไคร้ โอ้ย เครื่องปลายมีดซะละคือ แต่สิมื่นใส่มือเจ้าของ ส้มกุ้งหรือส้มตะไคร้นี่ล่ะติ คือมีแต่ตะไคร้แท้ล่ะติ <laughs> มักซะแล้ว มักหลายใส่หลายค่ะ แล้วแต่เราชอบ เขือเหลืองบ่มีใส่บักเขือเขียวนี่ล่ะ แต่ว่าแก่จักหน่อยอยู่ เออ ไคอยู่ มืดเนาะ โทรศัพท์นี่ก็ได้ โอ้ย หน้าแหล่แอ่นๆ บ่มีแสง ไคอยู่บักเขือแก่อยู่ ตะไคร้ มะเขือ หอมแดง แบ่งไว้มื้ออื่นก็กิน พอบ่บักเขือหน่วยหนึ่งเบิ่งก่อน โอ้ มันเป็นตะเครื่อง บักพริกนี่สิบ่ใส่นะคะ สิเอาไว้กัดกินกับเอา กัดส่ำนี้ล่ะ น้ำยังหน่อยอยู่ ใส่เบิดกันนะ นี่ เพราะว่าตอนเฮาเฮ็ดเฮาก็เผื่อเค็มเผื่อน้ำไว้แล้ว อุ้ย หอมห่วยๆ อยู่ สองคืนหนึ่งก็ได้ สองคืนหนึ่งก็หอม นี่ก็บ่ได้เอาเข้าตู้เย็นเลยค่ะ ต้องเอาไว้นอกตู้เย็นก่อน มันส้มแล้ว มันส้มแล้ว มันได้ที่แล้ว เฮากินบ่เบิด เฮาก็จั่งใส่ตู้เย็นบัดนี้ อันนี้มันบ่ทันได้ได้ที่ โอ้ย แซ่บ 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 ใส่มันเบิดกันนะ หัวเดียว ค่ะใส่เครื่องแล้ว หอมจุ้ย โอเคค่ะเรียบร้อย ปิดไว้มื้ออื่นจะมากินบัดนี้ มื้ออื่นจังมากิน เสร็จแล้ว ใส่มะเขือใส่เลยเดี๋ยวก็มะเขือ ค่ะสวัสดีค่ะ